วิโรจน์ โดดป้องหมออ๋อง โดนถล่มกลางสภา ยกผู้นำสิงคโปร์ตอกกลับเพื่อไทย จากกรณีที่นายนิคม บุญวิเศษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย ลุกขึ้นตำหนิการแต่งกายของนายปดิพัทธ์ สันติภาดา รองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง ปฏิบัติหน้าที่ประธานการประชุม ที่แต่งกายใส่เสื้อคอจีน และใส่เสื้อสูททับ ไม่ผูกเนคไท เป็นการแต่งกายที่ไม่สุภาพไม่เหมาะสมในสภา นายอดิศร เพียงเกษ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยกล่าวเสริมว่า การแต่งกายของประธานสภาไม่ใช่สากลนิยม ควรตั้งคณะกรรมการมาพิจารณาเรื่องการแต่งกายของสสให้เป็นสากลนิยม ให้ทุกคนปฏิบัติโดยพร้อมเพรียง ไม่อยากให้ประธานโดนอะไรไปมากกว่านี้ มองยังไงก็ไม่ใช่ชุดสากล นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล แสดงความคิดเห็น การแต่งกายด้วยชุดสุภาพสากลสามารถสวมสูทโดยไม่จำเป็นต้องผูกเนคไทก็ได้ครับ สสคนไหนจะผูกหรือไม่ผูกก็ถือว่าเป็นดุลพินิจในการแต่งตัวของแต่ละคน การใส่เสื้อเชิ้ตและสวมสูททับก็ถือว่าเพียงพอแล้วครับ อย่างกรณีที่สิงคโปร์นายกรัฐมนตรีลีเซียนลุงและสสที่สิงคโปร์ก็ใส่เสื้อเชิ้ตเข้าประชุมสภาตามปกติของเมืองร้อนได้เลยนะครับ ที่สิงคโปร์เขามุ่งเน้นที่เนื้อหาสาระในการทำงาน ไม่ได้คิดเล็กคิดน้อยกับเปลือกครับ ผมจำได้ว่าในสภาชุดที่แล้วมีการประท้วงในเรื่องนี้ไปแล้ว และพรรคที่ประท้วงก็น่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐนะครับ ผมเองก็คิดว่ามันน่าจะจบด้วยความเข้าใจไปแล้ว ถ้าคนที่ประท้วงเรื่องนี้เป็นพรรครวมไทยสร้างชาติ หรือพรรคพลังประชารัฐ ผมก็พอเข้าใจได้ ไม่นึกไม่ฝันว่าพรรคเพื่อไทยจะเอาเรื่องกะพี้แบบนี้มาประท้วงเอาซีนในสภา ผมถือโอกาสชี้แจงให้ทุกคนทราบว่าจะได้เคลียร์และการประท้วงด้วยเรื่องไร้สาระแบบนี้จะได้หมดไปจากสภาไทยเสียที ไม่อยากให้เรื่องหยุมหยิมแบบนี้รกสภาครับ